เอานะครับ สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ มากับดราก้อนบอลอีกแล้วนะ ดราก้อนบอลรอบนี้เนี่ยถือว่ามีอัปเดตที่น่าสนใจมากๆพอสมควรนะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยหยิบตู้กลับมาให้เราได้สุ่มระดับหนึ่งนะครับ มันเป็นการดัก festival ที่โหดมากๆ เดี๋ยวผมขอพูดถึงตู้ Ultra นี้ก่อนแล้วกันนะ คือตู้ Ultra นี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเกมเลยนะครับที่มาหยิบ Ultra 4 ตัวเนี่ยมารวมด้วยกันนะครับ ซึ่ง 3 ใน 4 นี้เนี่ยมีการใช้งานกันหมดแล้ว คือมัน buff มาแล้วนั่นเอง ตัวที่ไม่มีการ์ดจะเป็นฮังบีสเนาะ ผมมองว่าฮังบีสยังไม่จำเป็นต้องมีการ์ดนะครับ ตัวละครมันเก่งได้อยู่แล้วฮังบีสเนี่ย ฮิโตะเนี่ยพอได้การ์ดมาถามว่ามีคนเล่นเยอะไหมก็ตอบว่าไม่นะครับ สำหรับผมนะครับ 4 ตัวในตู้นี้นะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางเล่นได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ so high มากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบเนี่ยคุณสุ่มได้นะ ย้ำนะ ถ้าคุณชอบนะครับ สุ่มตามความชอบอะได้ แต่ถ้าสุ่มตามความเก่งเนี่ยอย่าหาทำนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าตู้พวกนี้มันจะเป็น meta เนี่ยแนะนำว่าข้ามไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากสะสมก็ตามใจนะครับอันนี้ แล้วก็ในตู้นี้นะครับ อันนี้ดูเหมือนจะคุ้มนะ เป็น Starter นะครับ เป็น Stardust Summon นะ คือการันตี Legendary 1 ตัวนะครับ แต่เป็น Legendary ของปีเก่านะ เป็นของปีที่แล้วจนถึงกระทั่ง Festival นั่นเองนะครับ แถมแม่งกักด้วยเวน แม่งไม่เอาไอ้นี่มานะ โงกุน3นะครับ มึงกักทำไมเนี่ย ไม่มีโงกุน3แปลงร่างนะครับ ก็งงกับมันเหมือนกันนะครับ เกมมันจะกักทำไมตัวนั้นนะ สงสัยมันมองว่ายังเก่งอยู่นะครับ ส่วนตัวผมว่าตู้นี้เนี่ยไม่ค่อยน่าหาสุ่มแล้ว ตัวละครมันเก่ามากๆนะครับ ตัวเก่งๆก็น้อยลงละ บางตัวที่ได้การ์ดมาก็ยังพอเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันได้การ์ดมาช่วงนั้นก็ค่อยไปเก็บตัวช่วงนั้นดีกว่านะครับ เวลาตัวมันได้การ์ดมาเนี่ยเกมมันชอบนำมาให้สุ่มอยู่แล้วนะ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวตกกระแสหรอกนะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมา ส่วนตู้ในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าตู้ที่น่าจะสุ่มที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นโงกุล UL นาเมกตัวนี้นะครับ เพราะว่าความเก่งของมันก็ยังคงโดดเด่นนะ ด้วยความที่มันมีความสามารถเนาะ KO กานะครับ สามารถแลกชีวิตให้เพื่อนได้1ชีวิตเลยนะ มันเก่งมากๆ 1 ชีวิตอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะรอความสามารถใหม่ไปเลย ตัวละครใหม่ไปเลยนะครับ อีกไม่ถึง 10 วันนะ เราจะได้ Festival กับ Black Friday เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบก็ไปรอนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมรีบนะ เพราะงั้นผมจะสุ่มคุณ UL นางเมกให้ดูแล้วกันนะครับ ผมสุ่มไปประมาณ3 rotation ได้ เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยว่าผลตอบรับของผมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ไปในการ summon ครั้งแรกนะครับ เรียกว่าดาวสีเขียวชอุ่มโงกุนแปลงเป็นซุปไซย่าแบบไม่รีรอยิงฟรีเซอร์ตายไปนะครับ เอาตรงๆนะ ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเวลาเราสุ่มตู้ rerun เนี่ย แอนิเมชันแบบไหนวะที่มันจะออก Ultra ออกมานะครับ ใน step ที่2เนี่ยถือว่ามีแววดีนะ คือมันมีเมฆสีทองไง เมฆสีทองเนี่ยมันก็ต้องไปวัด feature นะครับ จะเป็น Legendary หรือว่าจะเป็นคูริลิน เป็นโงกุล Ultra เนี่ย คือมันมีวัดอยู่แค่3อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาแล้วภาวนาอีกนะ แล้วคือเต่าชนะแบบนี้นะครับ เมฆสีทองเนี่ยแม่งมีลุ้นที่สุดแล้วเอาจริงๆนะในมุมมองผมนะครับผมไม่รู้ว่าแอนิเมชันอื่นเนี่ยมันมีอะไรให้เราลุ้นได้อีกบ้างเปิดมามึงเป็น 3EX อย่างงี้นี่คือ 4EX แล้วเยี่ยมจริงๆอ่ะเวจิต้านะครับ5 6คุยลินตัวนี้ไม่ใช่นะครับมัน fake คือ fake มาอย่างเงี้ยมึงเอา L ชัวร์ว่าแล้ว ก็โกคูบารักก็ยังโอเคนะครับได้โกคูบารักมา เป็นใน gen ที่ผมว่าดีที่สุดในตู้นี้แล้วนะโกคูบาดักเนี่ยแต่คือดาวกูจะ7ดาวแดงหมดแล้วไงมึงจะให้เชี่ยอะไรกูตั้งหนาเนี่ยแม่งเวจิต้าอีกโอ้ย ให้ดาวกูซะเยอะเลย อันนี้เนี่ยถือว่าดูดีพอสมควรนะครับถ้ามันมาพร้อมกับเมฆสีทองด้วยนะมันคือใช่เลยนะครับ ตามหมัดกันมานะครับฟรีเซอร์โกลเด้นพูลแล้วแปลงร่างเป็นบลูนะครับ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าถ้าโงกุลมันแพ้แล้วเบจิต้ามาช่วยเนี่ยคือมันมีใน summon แอนิเมชันเก่าหรือเปล่าไงไม่มั่นใจนะครับ คือเต่ายัดไปได้แต่ภาวนาแล้วภาวนาอีก สภาพหน้าตามแบบโบลี่เลยนะครับให้แม่งร้องไห้แทนกูแล้วกัน <laughs> สเต็ปถัดมาก็ยังเชี่ยเหมือนเดิม โอ้ยเอาจริงตรงนี้เริ่มรู้สึกท้อนะครับมาดราก้อนบอลนะครับถามว่ามีอะไรดีไหมไม่มีนะครับดราก้อนบอลก็คือแค่การันตีสปาร์กิ้งโง่ๆ1ตัวเท่านั้นนะฮะ คือไม่มีประโยชน์อันใดเลยนะครับพลังคลื่นเต่ากันมายังไงเป็นอะไร เป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับโอ้โหเฉยๆมากอันนี้ โอเครูฟฟันนะครับรูฟฟัน is fucking nothing นะครับไม่น่าจะดูทรงมีอะไรแล้ว พลังคลื่นเต่ายักษ์กับฟรีเซอร์นะครับ speed ไปเลยตรงนี้เนี่ย มาทุกครั้งที่โบลี่มามันจะมาร้องไห้แทนผมนะครับแล้วเบจิต้าบอกช้าก่อนมึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเอา <laughs> มึงเอาโกเทนไปก่อน <laughs> มึงให้ตัวกูได้ถ่อมากเลยแม่ง โอเครอบนี้เป็นดาวแดงเหมือนเดิม ดาวแดงแล้วยังไงดาวเขียวก็ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยครับจังหวะนี้ดูไปก่อน คือทุกครั้งที่เราสุ่มเนี่ยเราก็เสียตังค์เนาะนี่แล้วเป็นชแวบ ชแวบไม่ถือว่าแอนิเมชันสวยนะครับหาไม่ค่อยเจอนะผมเนี่ยได้เป็นนี่เลย EX ร่างไซย่าอุ้ย รอบนี้เป็นอวกาศนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Dragon Ball Dragon Ball นะครับ ถือว่ารอบนี้มาสวยอยู่นะแต่จริงๆอวกาศเนี่ยถ้าเกิดว่าคู่เมฆสีทองเนี่ยผมว่าแววแม่งสูงมาก มาชาร์จนานเนี่ยเริ่มติ่มแล้วอันเนี้ยตังเริ่มหมดกูเริ่มติ่มแล้วโบลี่มานะครับ คือโบลี่มาไม่รู้ว่ามันสามารถมีสิทธิ์ได้ด้านหน้าตู้หรือเปล่าอ่ะกระจกแตกเนี่ยมันยังได้อยู่หรือเปล่านะครับไม่ชัวร์ไง ฟิวชั่นกันมาเป็นเบจิโตบลูนะครับ ปีนี้เนี่ยดูทรงแล้วนะครับเกมมันเปิด Legend Festival มาได้โกเทนคูสฟิวชั่นชัวร์ๆนะค่อนข้างมั่นใจนะครับดูจากที่เอาโกเทนมาจินบูซาก้ามาเนี่ยแล้วปีนี้เรายังไม่มีซิงโคเกตเลยผมค่อนข้างการันตีเลยนะครับ พิเทียนบิลุสึ ดูทรงแล้วนะครับซูเปอร์เบจิต้าแล้วก็ ตัดกูไปเลยแล้วกัน What's the matter with you Visa คือดาวผมเนี่ยปิ้นหมดแล้วนะครับ ถ้าแม่งได้ 1,200 เนี่ย โอ้โห ดาวแม่งตันไปนานแล้ว เอาจริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับการสุ่ม Ultra เท่าไหร่เลย ผมรู้สึกว่าตู้4 Ultra เนี่ยมันน่าสนใจสำหรับผมมากนะ เพราะว่าผมขาด 2 ตัวนะครับ แต่ถ้า Festival แม่งมาแล้วแม่งโคตรเก่งโคตรเท่โคตรอันตรายเนี่ย น่าจะเสียดายตังค์พอสมควรนะครับ เพราะว่าไอ้ตู้ Ultra ที่มันมีตอนนี้เนี่ย คือมันสุ่มมาก็เล่นไม่ได้แน่นอนเนาะ ส่วนเทเลสเนี่ยผมมองว่ายังเพิ่งสุ่มก็ได้นะครับ คุณไปรอช่วงของไอ้นี่ดีกว่า Festival น่าจะคุ้มกว่านะครับ น่าจะมีตัวที่เก่งกว่าเทเลสโผล่มาแน่นอน คือเวลาผมเห็นกระทอนะครับ มัน consume อ่ะ โอ้โห legend อีกแล้ว แม่งตัวขยะจัดเลยนี่ โอ้ย คือเวลาเราจะสุ่มเกมหาเนี่ยนะครับ แล้วผมจะบอกว่าไม่น่าไปเติมแม่งหรอกนะครับ ตู้แม่งมาบ่อยเนี่ย แต่ผมก็ยังรักมันนะ ใจผมก็ยังคงแอบรักมันเสมอนะครับ เกมนี้มันอยู่กับเรามานานอ่ะ มา เอาสักทีเถอะฟรีเซอร์ มึงช่วยให้กู คือฟรีเซอร์ก็ไม่ได้อ่ะ ได้แต่สามัดอ่ะ ของโงกุลหน่อยได้ไหมอ่ะ คงเงียบเหมือนเดิมนะครับ ฟรีซ่าฟอส วีเดล คริลินอ่ะ โอ้ Android 18 อ่ะ โอเคนะครับ ดูทรงน่าจะครบหมดเกลี้ยงเรียบร้อยหมดดูตุ๋ยของผมแล้วนะครับ เป็นโรเซมาปิดหัวใจของผมเอาไว้ ก็คลิปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ ใครที่กำลังคิดจะสุ่มตู้ Ultra ที่มีตอนนี้เนี่ย เอาสิ่งนี้ไปดูนะครับ บางทีคุณอาจจะใจเย็นลงบ้าง